พี่น้องครับมาเบิงเซียนแหเด็กน้อยนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้หว่านแห หาปลานะครับ อยู่บ้านเพียนามอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อายุ9ขวบครับอยู่โรงเรียนป.3 นะครับ พี่น้องครับ อายุ9ขวบเข้าโรงเรียนอยู่ป.3 ครับแต่หว่านแหเป็นแล้วครับพี่น้องมาเบิ่งกันนะครับ พี่น้องครับ พูนหว่านแหเป็นนะครับ พี่น้องครับอ้าวบานนี่หว่านลงไปแล้วก็สิมาเบิง เพิ่นห้าวขึ้นครับพี่น้องบานนี่ มาเบิ่งเพิ่นห้าวขึ้นบานนี่สิได้ปลาบ่พี่น้อง เซียนแหเด็กน้อยครับอยู่ป.3 อายุ9ขวบ เรียนอยู่โรงเรียนบ้านใดก็หำน้อย บ้านโพนเมืองบ่ เพิ่นว่าเพิ่นเรียนอยู่บ้านโพนเมืองเพิ่นว่าพี่น้องโพนเมืองใดน้อโพนเมืองจังหวัดใด อุ้ยนั่นดิ้นแล้วดิ้นแล้วเฮ้ย คือเห็นปลาดิ้นดุกดิกดุกดิกอยู่ว่างหันมีบ่ ฮะ บ่ใส่ละปลาหยัง โอ้ถือปลา กระดีได้ปลากระดีตัวหนึ่งนะครับ พี่น้องครับเซียนแห รุ่นเย่าเฮานะครับ พี่น้องครับ